สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูกาญจนาในรายวิชา การงานอาชีพ เรื่องการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ สอง เขียนวิธีการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ สาม เห็นความสำคัญของการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า ชวนให้คิด การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้ามีผลดีอย่างไรคะ การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้ามีผลดีคือ เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นสะอาดและใช้ได้ ได้นานมากขึ้นค่ะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรบ้างคะ มีผ้าขนหนู มีไม้ขนไก่ และมีถังน้ำใส่น้ำค่ะ มาดูเครื่องใช้ไฟฟ้ากันนะคะ มีโทรทัศน์ ตู้เย็น พัดลม เครื่องเสียง เตาไมโครเวฟ กระติกน้ำร้อน ไฟฟ้า เตารีด วิธีการดูแลและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า มาดูกันนะคะ โทรทัศน์ การดูแลรักษาให้นักเรียน วางโทรทัศน์ตั้งห่างจากผนังอย่างน้อย สิบ เซนติเมตร ไม่ควรปรับหน้าจอให้สว่างเกินไป เพราะจะทำให้สายตาเสียนั่นเองค่ะ เมื่อเลิกใช้งานควรถอดปลั๊กทุกครั้งนะคะ การทำความสะอาดให้นำผ้าไปชุบในน้ำอุ่นบิดหมาดๆแล้วเช็ดขอบด้านนอกของโทรทัศน์นะคะ ตู้เย็นการดูแลรักษาไม่ควรเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆ เพราะจะทำให้ ตู้เย็นนั้นทำงานหนักค่ะ ไม่ควรใส่ของในตู้เย็น แน่นจนเกินไปหรือว่ามากจนเกินไป จะทำให้ความเย็นหมุนเวียนไม่สะดวกนะคะ หมั่นละลายน้ำแข็งในช่องฟรีซนะคะ บางคนเนี่ยช่องฟรีซเนี่ยแข็งจนไม่สามารถ แช่ของใดๆลงไปในช่องฟรีซได้เลยนะคะ ต้องหมั่นละลายน้ำแข็งด้วย ตั้งอุณหภูมิภายในตู้เย็นให้เหมาะสมตามคู่มือของตู้เย็นนะคะ การทำความสะอาด ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดภายนอกตู้เย็น ภายในให้ใช้ผ้านาชุบน้ำยาทำความสะอาดเช็ดให้หมาดๆนะคะ พัดลม การดูแลรักษา อย่า อย่าเสียบปลั๊กทิ้งไว้ ให้ชักปลั๊กด้วยนะคะ ควรวางพัดลมให้ห่างจากผนังห้องประมาณ สิบถึงสิบสอง นิ้วค่ะ การทำความสะอาดเราสามารถถอดใบพัดและตะแกรงของใบพัดนั้นมาล้างได้นะคะนักเรียน เครื่องเสียงการดูแลรักษาไม่ควรใช้ของแหลมหรือของมีคมไปงัดแงะเครื่องเสียงในกรณีที่กำลังบันทึกเสียงติดอยู่นะคะ การทำความสะอาดภายนอกให้ใช้ไม้ปัดขนไก่ค่ะ ปัดปัดรอบๆนะคะ ส่วนภายในให้ถอดและนำผ้าไปชุบน้ำยาล้างหัวเทปมาเช็ดเช็ดในหัวลำโพงนะคะ เดือนละหนึ่งครั้ง ไมโครเวฟ การดูแลรักษาให้นักเรียนต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ตั้งอุณหภูมิในการอุ่นอาหารให้เหมาะสมตามคู่มือนะคะ เหมาะกับอาหารแล้วแต่ประเภทนะคะ การทำความสะอาดใช้ผ้าชุบน้ำผสมน้ำยาล้างจาน บิดมันหมาดแล้วเช็ดภายในค่ะ เช็ดภายในนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาอาหารที่มีมันไปอุ่นในไมโครเวฟแล้วคราบมันนั้นอาจจะติดด้านในของไมโครเวฟเราก็สามารถนำผ้าไปชุบซึ่งเราต้องถอดปลั๊กก่อนนะคะ กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า การดูแลรักษาห้ามเสียบปลั๊กทิ้งไว้ ไม่ควรวางกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าใกล้กับที่ที่มีน้ำ เราเสียบปลั๊กเมื่อต้องการให้น้ำมันร้อนเมื่อร้อนแล้วนะคะ เราชักถอดปลั๊กออกเนี่ย น้ำก็ยังร้อนอยู่นะคะ สามารถเก็บความร้อนได้นะคะ การทำความสะอาดภายนอกใช้ผ้าชุบน้ำผสมกับน้ำยาล้างจาน บิดหมาดๆแล้วก็เช็ดค่ะภายนอก ภายในถ้ามีตะกอนก็ควรเทน้ำออกแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่นะคะ เตารีด การดูแลรักษาเตารีดต้องแห้งอยู่เสมอ ไม่ควรทาน้ำมันหล่อลื่นหรือเทียนไข เพราะจะทำให้เตารีดนั้นนะคะ เกิดความเสียหายและนำไปรีดผ้าไม่ได้ การทำความสะอาดถอดปลั๊กแล้ว ใช้ผ้านะคะ เช็ดให้ทั่วเตารีด ถ้าเตารีดมีรอยไหม้ ให้นักเรียนนะคะนำเตารีดนั้นที่ยังอุ่นๆอยู่ ถูกลับไปกลับมากับใบตองค่ะ ที่มีนวลถูกลับไปกลับมา เตารีดเราก็จะสะอาดเหมือนใหม่เลย กิจกรรมดูให้ดีมีสาระ สรุปนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดต้องการการดูแลและทำความสะอาดอย่างถูกวิธี เพื่อให้เก็บรักษาได้นาน และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวค่ะ หลังจากนี้ให้นักเรียนทำแผนผังความคิดเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสื่อนำเสนอจาก ดี แอล ที วี นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ